เฮ้ยหุย เขาบินได้ตรงนี้เนี่ย
อืม
ทำไงวะ
เขาเอา เรือ
เพิ่งเห็นเลย
เรือตั้งแต่ตอนแรกเขาเห็นตั้งแต่ตอนขึ้นอ่ะ
แล้วทำไง
ก็ให้นี่ยืนแล้วเรือมันก็เข็นออกไปแล้วมันก็วิ่งวิ่งตามมันก็ขึ้นแบบว่าวอ่ะ
มันวิ่งตามตรงไหนเรา
นู่นตรงนู้น
วิ่งกับน้ำเลย
จากชายหาดนี่
ฮะ
วิ่งจากชายหาด
นี่แหละมาเรือลากไป
เขาไม่เห็นมีในรายการนะว่ามันกี่บาทแล้วเลยนะ แต่เวลาน่ากลัวเลย
มันวิ่งกันเองมั้ง
แต่น่ากลัวเลยเว้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันต้องมารับจ้างลากแบบนี้ ถูกไหมล่ะ
นี่เท้าลอยเนี่ย
โอ้ขึ้นอยู่บนนี้
ไอ้เชือกยาวใช่เหรอ
พี่อย่าไปไกล
เดี๋ยวกล้าไหม
โอ้
ทำไมไหม
โอ้เท้าจี้นะเอามาสิลูก เท้าจี้อ่ะ
มาไปมาไป
ฮะ เดี๋ยวที่ให้มันนอนโผล่ปูนะ
ลงไงเว้ยก็ลงไง ยัง
ลงแล้ว
ลงไงลงไง ลงน้ำ
ลงน้ำ
ค่อยๆบินแล้วก็ลอยลงมาทำไปเรื่อย
ไอ้นี่ก็หยุดแล้วมันค่อยๆลง
ปุ๊บลงเลย โอ้ผมพอแต่ผมไม่รู้ว่าก็ไม่ทำไมเลย
อย่าไปไกลมาเดี๋ยวนี้
ไอ้เสื้อชีพมันก็ไม่ใส่ให้มันใส่เสื้อชีพเนี่ย
มาใส่เสื้อชูชีพก่อนมิกกี้ มะม่วงอยู่คนเดียว
พูดถึงชัดลงนะตรงนี้